ขอบคุณสำหรับการรับชมไม่ได้ชักชวนหรือชี้นำในการเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย ทางช่องให้เพื่อเป็นแนวทางเด้อจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้อง